สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รู้ป่ะของเราจะมานำเสนอ 8 ดาราตลกที่คนชอบมากที่สุด ท่านผู้ชมครับ นักแสดงตลกนั้นก็มักจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมอย่างเราได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าขาดพวกเขาไปนั้นก็คงจะขาดสีสันอย่างแน่นอน อย่างกับ 8 ดาราตลกนี้ที่คนชอบมากที่สุด จะมีใครบ้างนั้นที่เป็นขวัญใจของแฟนคลับ ตามไปดูกันเลยครับ 8. บอลเชิญยิ้ม เขาเป็นตลกที่หลายๆ คนนั้นชื่นชอบและนับถือหัวใจมากจริง ๆ ครับ นอกจากบอลจะเป็นตลกที่เป็นตัวปูให้เพื่อนๆอยู่ตลอดแล้วนั้น เขาก็ยังคอยกระซิบและบอกอะไรตลกๆให้เพื่อนๆเล่นอีกด้วยครับ นอกจากนั้นตอนนี้นั้นเขาก็มีผลงานเพลงออกมาแล้วด้วยนะครับ 7. เจี๊ยบเชิญยิ้ม จะไม่พูดถึงเขาก็ไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจี๊ยบเชิญยิ้ม เขานั้นไม่ได้เป็นแค่ตลกที่เป็นขวัญใจของประชาชนอย่างเดียวนะครับ เขายังมีผลงานการแสดงออกมาอีกหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ธุรกิจส่วนตัวก็ปังมาก ต่อมา 6. เท่งเถิดเทิง หนึ่งในสมาชิกของแก๊งสามช่าอย่างพี่เท่งเถิดเทิงนั้น เรื่องความฮาทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้ว เขานั้นเป็นตลกที่อยู่ในวงการมานานเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลายๆ คนนั้นก็ยังหลงรักไปถึงลูกๆของเขาอีกด้วยนะครับ ลูกๆทั้ง3ก็หน้าตาดีกันหนักมาก ต่อมา 5. โหน่งชาชาชา หากพูดถึงแก๊งสามช่าแล้วนั้น ชื่อโหน่งชาชาชาก็ต้องมาอย่างแน่นอนครับ นอกจากเขานั้นเป็นน้องเล็กสุดของแก๊งสามช่าที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ใครที่ได้เห็นเขานั้นก็ต้องมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มกันอย่างแน่นอนเลยครับ 4. แจ๊ดชวนชื่น เราเห็นเขามาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆ อยู่ในคณะชวนชื่นกันเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาเป็นนักร้องชื่อดังที่หลายๆ คนนั้นติดตามกันเยอะมาก เขาเป็นเจ้าของเพลงฮิตเยอะแยะมากมาย และเขานั้นก็ยังเป็นลูกของพ่อดมชวนชื่น ใครที่ได้เห็นหนุ่มแจ๊ดนั้นก็ยิ้มและหัวเราะกันอยู่ตลอดเลยนะครับ 3. โรเบิร์ตสายควัน ตลกที่หลายๆ คนนั้นคิดถึงและชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก โรเบิร์ตสายควัน เขาเป็นตลกที่หลายๆ คนชื่นชอบกันอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเขาจะจากเราไปแล้ว แต่เชื่อว่าทุกคนก็คงจะจดจำเขาได้ตลอดไปอย่างแน่นอน 2. ค่อมชวนชื่น ตลกที่หลายๆ คนนั้นชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก อย่างน้าค่อมชวนชื่นนั้น ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยน้าค่อมของเราก็ยังเป็นที่รักของแฟนคลับอยู่ตลอดเลยนะครับ และความฮาของน้าค่อมนั้นไม่เคยน้อยลงอีกด้วยนะครับ เล่นอะไรก็ฮามากๆ 1. หม่ำจกมก ตลกรุ่นใหญ่ที่คนรู้จักและเป็นแฟนคลับตัวยงของเขาด้วย พี่หม่ำนั้นนอกจากเขาจะเป็นตลกรุ่นใหญ่แล้ว เขาก็ยังเป็นผู้กำกับชื่อดังอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี พี่หม่ำจกมกก็ยังยืนหนึ่งในความฮาอยู่ตลอดเลยนะครับ ยังมีตลกอีกหลายๆ คนที่เป็นที่รักของประชาชน พวกเขานั้นมักจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ตลอดเลยครับ เรียบเรียงโดย เอ็ม ขอขอบคุณที่มาเวลคัมสำหรับวันนี้เช้ารู้ป่ะของเรา ขอตัวลาไปก่อน ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามกันได้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ